เอา เล็กตูบาซิลัสครับ บ้านยายเลยแซ่บครับผม เอาห่ออะไรดี ยายกำลังนอนอยู่เลยครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ โอ้เดี๋ยวบริซิบดง นี่มาอยู่หอ ยังได้หลาย สีแดงก็มีด้วยเนี่ย เอาแบบนี้ดีกว่าทีนี้ก็มี อืม สีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอามามาสองห่อ
เอาสี
สีส้มๆนะครับ
สีส้มค่ะ
อยากลองสีส้มแต่เปรี้ยวดี ต้มเส้นก็มีนะครับวันนี้โอ้โห ต้มเลียดหมูเลยแหละแบบนี้ชิ้นใหญ่มากเลย เครื่องด้วยเอายืดแต่เนื้อเป็นแต่กินครับ รสยิ่งน่ากินยาว
ยังไม่สุกยังไม่อ่อน
เรียบร้อยครับผม มันฮ้อนเลยโอ้ มาสีส้มสองห่อ ตัวประจำเลยครับผม หอมมากเลย พริกครับผมโอ้โห อาการผักเลย ใหญ่มาก อืม พอดีเป๊ะเลย ไป สองซ้อนพอ ทานก็สอง ที่ทีเด็ดของเรา หมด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  ตามหน่อไม้ด้วยอยู่เนี่ย สุดเลยครับนี่ อืม ไอยอด มะพร้าว ลองกินเล่นๆก่อน หวานเจี๊ยบ ของกินตรงนี้ครับน้ำเป็นน้ำต้น <laughs> แก้วมากเลย อืม แซ่บมาก อื้อหือ ถูกสิ้นหมูไปคำหนึ่งเมื่อกี้ ว้าวมาก กินหมูอ่อนๆครับมันแซ่บหวาน ทำไว้ไอ้คน ไปแกงส้มไปผัดดีกว่า ยำถั่วพูให้ลูกชิ้น อืมได้เลย จัดให้แบบพี่แฟนคลับก่อนครับผมขอมาแบบ โหระพาคำเดียวให้ดูหน่อย หาแต่ต้นใหญ่ๆมาให้เลยได้นี่ครับ อื้อหือ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากเห็นบ่อยครับ เอาสองคำ สายมะเขือ อืม อืมแซ่บมากครับผม เข้ากันแต่หนังที่หยาบๆหน่อยมะเขือ สดๆลองแบบสดๆดู หืม ออกดังที่นี่อร่อยมาก ต้องกินจิ้มกับปีไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ กินแบบไม่ต้องรีบ ครับ แซ่บขนาดไหนจนกะปิเบิด ยืนยันถึงความแบบคนจิ้มบ่อย อื้อหือ สดแต่น้ำไปที่นี่ แซ่บไปเลยครับ พอดีเลย ไม่ต้องจี้เลย แซ่บมาก เดี๋ยวดูยกเท้าหน่อย ยายไม่สบายแล้วนะครับเป็นไข้หวัดเหมือนกันแล้วนะ อ่าครับ โอ้โห โอ้โห เรื่องโดนแบบ เส้นนึงเข้าไปกับเส้นนี่แซ่บมากเลยครับผม เนี่ย ต้องเจอกับ แบบรสตัก เจาะใจมั้งเนาะ หือ สานาบอกว่า อร่อยมาก ลองกดตักเอาเลยครับข้างใน ชิมแบบ original ก่อน อือหือ นุบนุบนุบ แซ่บมากเลย ต่อไปก็ ลงไปในน้ำก๋วยเตี๋ยว เย็นเย็น แปลกอีกแบบครับให้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไร แซ่บเหมือนกัน แล้วก๋วยเตี๋ยวแซ่บมาก ได้ครับผม ได้เลย สุด ติดล้มเลยไหมครับแซ่บมาก ดึงดึง ลองยาคูกับก๋วยเตี๋ยวครับจะเป็นยังไง ค่อยเก็บทีหลัง เอา เล็กตูบาซิลัส อืม เอาไปกินคือมองโกอยู่ เหมือนมองโกไหม โยเกิร์ต แซ่บเพื่อนครับ อร่อยใช้ได้มากเลย อืม เคยกินแต่เย็นๆนะกินแบบร้อนๆดูบ้าง แซ่บมากครับ สุดยอดเลยนี่ที่หนึ่ง บ้านใหญ่